สวดมนต์ภาวนาทำทำหยุดหยุด ส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างไรคะสำหรับช่วงนี้ที่ใครสวดมนต์ภาวนาแต่ว่าทำแบบเดี๋ยวทำมั่งไม่ทำมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ครูไพ่ท่านจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้มันส่งผลกับชีวิตคุณในปัจจุบันอย่างไรอะนะคะ <laughs> เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะผลบุญน่ะมันก็ ส่งผลให้คุณได้รับสิ่งที่ดีนะแล้วก็ทำให้คุณมีจิตใจมั่นคงเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหามีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บริหารจัดการงานได้ดีธุรกิจการงานก็จะรุ่งเรืองแต่ว่ายังไม่ได้มีผลด้านเรื่องของโชคลาภเรื่องของโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอีกเรื่องนึงที่คุณทำทำหยุดๆอะช่วงที่คุณหยุดอะ เอ่อกำลังบุญส่งไม่ถึงไงมันทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายการทะเลาะเบาะแว้งกันที่แบบขัดแย้งกับคนอื่นหรือแม้กระทั่งขัดแย้งกันในใจของคุณเองก็ตามนะคะ ทีนี้ขอคำแนะนำเพิ่มเติม <laughs> สำหรับคนที่ทำทำหยุดหยุดอ่ะมันต้องต้องแบบไหนถึงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ต้องตั้งต้องตั้งเป้าหมายใหม่นะอาจจะเป็นเป้าหมายเรื่องของการจัดสรรแบ่งเวลาเนาะ balance ทั้งในเรื่องของการสร้างความสุขเวลาที่ relax ผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาที่ปฏิบัติธรรมภาวนานะต้องแบ่งเวลากันคือคุณอะต้องมี ต้องมีช่วงเวลาที่พักผ่อนดูแลเยียวยาใจตัวเองด้วยเนาะ อ่าอย่าเอาใจไป ลุ่มหลงว้าวุ่นกับเรื่องที่มันเป็นสื่อเป็นกระแสที่เรารับมาแล้วมันเป็นความรู้สึกด้านลบๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านลบหรือว่าซีรีส์ที่ ส่งพลังงานลบๆมาให้อะค่ะหรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับบุคคลที่ toxic ก็ตามนะคะปล่อยวางบ้างก็ได้นะคะแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะคะ